ชั่วโมง ทุกชั่วโมงครับ
โอเคชัดเจนเรียงแบบไหน เรียงแบบไหน
เรียงให้ มีระเบียบครับตรง
เขาเรียกว่าเรียงที่ถูกต้องให้เรียงส้นเท้าน่ะเสมอกันไม่ใช่ปลายเท้า โอเคนะ
ยึดถุงเท้าผู้ที่ใส่ถุงเท้าไม่ถูกระเบียบ
ยึดถุงเท้านักเรียนที่ใส่ไม่ถูกระเบียบคิดว่าได้ไหม ไม่ได้ไม่เกี่ยวสร้างวินัยต้องสร้างด้วยจิตสำนึกไม่มีการแบบนี้ไม่ได้แต่เรียนเท้าทำทุกวันทุกวันจะขึ้นดีเองโอเค ไปเปลี่ยนโครงการ
ขยะทุกที่ที่เห็น
เก็บขยะทุกที่ที่เห็นชัดเจนไหมชัดเจน โอเคนะมีการถ่ายรูปแอบต่อไปนี้จะแอบถ่ายรูปให้พวกเราหัวหน้าห้องจะต้องมีเดี๋ยวผมจะบอกจะต้องประเมินยังไงต้องแอบถ่ายรูปต้องทำกิจกรรมต้องช่วยครูทำไง
มาแล้วเป็นกลุ่ม
โอเคได้
การแต่งกายให้เป็นระเบียบ
โอเคตรวจสอบได้
นำขยะไป
ชัดเจนหาความชัดเจนใหม่โทษครับ
ทำแถวให้เป็นระเบียบ
ตอนไหน
ตอนเช้า ผม
โอเคครับ เก็บขวด
การแต่งกาย การให้ถูกระเบียบ
ฟังครูให้เข้าที่ครับนับ1 ถึง 10ครับเข้าที่ครับ1 2 3ช้ายิ้มพื้น4 5 6 7 8 9 10เลิกคุยเลิกคุยจ้องตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง เข้าโหมดเดิม คุณพูดอะไรนะพูดให้พูดอะไรนะคำอะไรนะ คำอะไรนะคำอะไรนะโครงโรงเรียนอะไรนะปลอดขยะเอาพูด1 2 3พูดเอง คำคมโรงเรียน โครงการโรงเรียนปลอดขยะ1 2 3คำคม โรงเรียนปลอดขยะพูด พูดใหม่พูดตามคำคม โรงเรียน ปลอดขยะ เห็นปุ๊บ เก็บปั๊บ เห็นปั๊บ เก็บปุ๊บ พูดเองดังๆ1 2 3ไม่ใช่โครงการของคม1 2 3ต่อไปนี้เจอหน้าครูเธอจะต้องพูดประโยคทองนี้ก่อนเลย แล้วก็อย่าให้ครูเห็นได้ครูไม่ใจ ยืดตัวขึ้น ใครจะคุยเชิญนอกครับมีเวลา10 นาทีลองเชิญมาคุยเชิญนอกครับ คุยอะไร เงียบเงียบยืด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  ยืด คุยอะไรคุยอะไรคนหนึ่ง ไม่เงี เราไปขอเรียนรองสยามคุณเรียนทางตัว